โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อนะคะในหน่วยที่เก้านะคะ ก็คือเรื่องของหุ้นส่วนลาออกนะคะ ก็หลังจากที่ การบัญชีห้างหุ้นส่วนเนาะก็คือว่าเราจะต้องมีผู้เป็นหุ้นส่วนอย่างน้อยสองคนขึ้นไปนะคะ มาร่วมกันจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะคะ เพื่อที่จะหากำไรที่เกิดขึ้นนะคะ จากการที่เราไปลงธุรกิจร่วมกันนะคะ แล้วพอมีกำไรเกิดขึ้นแล้วนะคะ เราก็นำกำไรนั้นนะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นมานะคะ สมมุติว่าเราดำเนินธุรกิจมาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ สองสาม ปีมานะคะ แล้วเราอยากจะขยายกิจการ หรือว่าอยากจะขยายห้างหุ้นส่วนของเราให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วเราคุยกันแล้วว่าโอ๊ยเราแค่สองคนเนี่ยมันไม่มี ความสามารถหรือว่าไม่มี เงินลงทุนเพียงพอที่เราจะทำธุรกิจหรือว่าขยายธุรกิจให้ใหญ่ขึ้นได้นะคะ เราจึงต้องมีการรับหุ้นส่วนใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งก็คือเนื้อหาในหน่วยที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนไปนะคะ แล้วก็คราวนี้มาถึงหน่วยนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของ สมมุติว่าเรารับหุ้นส่วนใหม่เข้ามาแล้วเนาะ ก็คือเดิมทีเรามีสองคนนะคะ พอรับเข้ามาอีกนะคะ หนึ่งคนหรือสองคนนะคะ เราก็จะมีผู้เป็นหุ้นส่วนที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วต่อมานะคะ ผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งนะคะ เขาอยากที่จะขอลาออกจากห้างหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งมันจะมีวิธีการหลักเกณฑ์ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการลาออกของผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะ ซึ่งถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งนะคะ เขาจะลาออกนะ เขาก็จะต้องแจ้งให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนนะคะ ทราบล่วงหน้านะคะ ไม่น้อยกว่า หก เดือนนะคะ แล้วก็จะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญาการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนด้วยนะคะ เกี่ยวกับผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งจะลาออกนะคะ เพราะว่าการลาออกของผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะ มันจะมีผลทำให้เนี่ยห้างหุ้นส่วนของเราเนี้ยอาจจะต้องเลิกกันไปนะคะ หรืออาจจะดำรงอยู่ต่อไปก็ได้นะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนั้นนะคะ เรา ระบุในสัญญาการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนว่ายังไงนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือถ้าสมมุติว่าเรานะคะเป็นห้างหุ้นส่วนประเภท จำกัดนะคะ หรือว่าห้างหุ้นส่วนที่จดทะเบียนนะคะ ถ้าหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งลาออกนะคะ ซึ่งมันจะเป็นผลทำให้ห้างหุ้นส่วนของเรามีผู้เป็นหุ้นส่วนไม่ถึงสองคนด้วยเหตุนี้มันจะทำให้หุ้นส่วนของเรานั้นต้องเลิกกันโดยปริยาย ซึ่งมันไม่มันไม่เป็นไปตามเกณฑ์ของกฎหมายนะคะ ที่เขาบอกว่าห้างหุ้นส่วนจะต้องมีอย่างน้อยสองคนนะคะ ถ้าคนนึงลาออกแล้วมันก็ทำให้ไม่ครบสอง มันก็ต้องเลิกกันไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ลักษณะการลาออกของผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ มาตรา หนึ่งศูนย์ห้าหก นะคะ เขาบัญญัติไว้นะคะว่าถ้าห้างหุ้นส่วน ได้ตั้งขึ้นไม่กำหนดการอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นการยุติท่านว่าเลิกได้ต่อเมื่อผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งบอกเลิก เมื่อสิ้นรอบปีในทางบัญชีของห้างหุ้นส่วนจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าเป็นเวลาหกเดือนนะคะ เคสนี้ก็คือ เอ่อเขาหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าตอนที่เราจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะคะแล้วในสัญญาการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนะคะเราไม่ได้กำหนดระบุระยะเวลาไว้นะคะว่าห้างเรานั้นน่ะจะยุติหรือว่าจะเลิกห้างกันเมื่อไหร่นะคะเขาก็เลยบอกไปเลยว่านะคะถ้าห้างหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งนะคะเขาอยากจะอยากจะลาออกนะคะเขาก็ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่าหกเดือนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะจะลาออกระหว่างงวดบัญชีไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้การลาออกนั้นนะคะมันผิดสัญญาของห้างหุ้นส่วนนะคะแล้วก็ผู้เป็นหุ้นส่วนที่ลาออกนะคะจะต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นของห้าง ในระหว่างช่วงที่เขาลาออกก่อนช่วงนั้นด้วยนะคะ คราวนี้นะคะพอหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งลาออกใช่ไหมคะ เอ่อมันก็จะเป็นผลทำให้นะคะห้างหุ้นส่วนเดิมของเรานั้นนะต้องเลิกกิจการไปนะคะแล้วก็ จะเกิดเป็นห้างหุ้นส่วนใหม่ขึ้นมาแทนนะคะตามตาม ผู้เป็นหุ้นส่วนที่ที่มีจำนวนที่เหลืออยู่นะคะแต่ต้องอย่างน้อยสองคนนะคะคราวนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าคนที่ลาออกไปตรงนั้นนะคะเราจะมีวิธีการนะคะเกี่ยวกับหุ้นส่วนที่เขาลาออกเนี่ยนะคะมันจะทำได้อยู่สองวิธีด้วยกันนะคะวิธีที่หนึ่งนะคะก็คือหุ้นส่วนที่เหลือนะคะจะรับซื้อนะคะสิทธิส่วนได้เสียจากหุ้นส่วนที่ลาออกนะคะก็คือคนที่ออกคุณก็ออกไปนะแต่ว่าคุณต้องขายหุ้นน่ะขายทุนของคุณน่ะให้กับคนที่เหลืออยู่ก่อนนะคะแล้วก็คนที่รับซื้อนะคือเขาจะจ่ายเงินให้กับคนที่ลาออกนั้นเองโดยตรงนะคะถ้าเป็นวิธีนี้นะคะทุนของห้างหุ้นส่วนนะคะจะจะมีเท่าเดิมนะคะสมมุติว่ามี สามแสน นะคะมันก็จะเหลือ สามแสน เท่าเดิมอย่างนี้นะคะเพราะว่าคนที่เหลืออยู่นะรับซื้อของคนที่เขาจะลาออกไปไว้นะคะอีกวิธีที่สองนะคะก็คือหุ้นส่วนอ่าเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะห้างหุ้นส่วนจ่ายเงินสดหรือสินทรัพย์อื่นคืนทุนให้หุ้นส่วนที่ลาออกนะคะถ้าเป็นวิธีที่สองตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นห้างหุ้นส่วนน่ะจะเอาเงินหรือว่าสินทรัพย์ที่ห้างมีนะคะจ่ายให้กับคนที่เขาลาออกไปนะคะซึ่งถ้าเป็นวิธีที่สองนี้นะคะมันจะทำให้ทุนของห้างหุ้นส่วนนั้นมันมีจำนวนที่ลดลงนะคะเพราะว่าเราได้จ่ายคืนให้กับคนที่เขาลาออกไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูแต่ละวิธีนะคะว่ามันจะมีการบันทึกบัญชียังไงบ้างนะคะอ่ะ ถ้าเป็นวิธีที่หนึ่งนะคะหุ้นส่วนที่เหลือนะคะรับซื้อส่วนได้เสียจากหุ้นส่วนที่ลาออกนะคะเคสนี้ก็คือว่าคนที่เหลือนะคะจะต้องขอซื้อนะคะทุนของหุ้นส่วนผู้ลาออกนะคะ โดยการที่เขาจะจ่ายเงินให้กันเองนะคะ ตามข้อตกลงเนาะว่าเขาจะให้มากให้น้อยแค่ไหนนะคะซึ่งบางทีนะคะคนที่ลาออกอาจจะได้เงินน้อยกว่าทุนที่คุณมีนะคะอย่างเช่น สมมุติว่ากอไก่เขามีทุนอยู่ในห้างนะคะ ห้าหมื่น อย่างนี้นะคะ แล้วเขาขอลาออกนะคะ ซึ่งขอไข่กับคอควายนะคะ ขอรับซื้อไว้คนละครึ่งนะคะ แล้วก็จ่ายเงินให้ สี่หมื่น อย่างนี้นะคะ แสดงว่ากอไก่คนที่ลาออกไปก็จะขาดทุนไปหมื่นหนึ่งนะคะ แต่คนที่รับซื้อไว้เขาก็จะมีกำไรนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เงินนะคะ ถ้าเราสังเกตการบันทึกบัญชีนะคะ เขาบอกว่ามันจะเป็นการจ่ายเงินให้ส่วนตัวนะคะ จะไม่บันทึกเงินสดที่เราจ่ายไปตรงนั้นไม่บันทึกในบัญชีนะคะ เพราะว่าวิธีนี้เขารับซื้อส่วนได้เสีย แล้วก็ไปจ่ายเงินให้กันเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการบันทึกบัญชีนะคะ เราก็จะเดบิตทุนหุ้นส่วนที่ลาออกนะคะ แล้วก็เครดิตทุนหุ้นส่วนที่รับซื้อส่วนได้เสีย นะ เช่นถ้าเป็นเคสตัวอย่างของครูเมื่อกี้นี่เนาะก็คือกอไก่ มีทุนอยู่ ห้าหมื่น นะคะ แล้วเขาลาออกไปนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ขอไข่กับคอควายรับซื้อทุนไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเคสตัวอย่างของครูนะคะ เราก็จะเดบิตทุนกอไก่ นะคะอ่ะเคสตัวอย่างของครูเราก็จะเดบิตทุนกอไก่นะคะ ซึ่งทุนกอไก่มีเท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้นี้ ห้าหมื่น ใช่ไหม เราก็เดบิตทุนกอไก่ออกไป ห้าหมื่น นะคะ แล้วเราก็เครดิตทุนคนที่รับซื้อไว้อะค่ะ สองคนเมื่อกี้นี้ที่รับซื้อไว้ก็คือใครคะ ขอไข่ แล้วก็คอควายนะคะ เขารับซื้อไว้คนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งก็คือได้รับไปคนละ สองหมื่นห้าพัน นะคะ จะเป็นเคสนี้เนาะ อันนี้ก็ตามหลักตามหลักการบันทึกบัญชีของทุนเลยนะคะ ทุนเพิ่มเพิ่มเครดิตเห็นไหมคะ คนที่รับซื้อไว้ทุนเขาก็เพิ่ม คนที่ลาออกไปทุนเขาก็ลดเห็นไหมคะ ทุนลดจะลดด้านเดบิตนะคะ อันนี้เราจำหลักการบันทึกบัญชีแต่ละหมวดให้ได้นะคะ ถ้าเราจำได้บัญชีมันก็ง่ายนิดเดียวสำหรับพวกเรานะคะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองนะคะจะเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะ จ่ายเงินสดหรือสินทรัพย์อื่นคืนทุนให้หุ้นส่วนที่ลาออกนะคะ ถ้าเป็นเคสนี้นะคะก็คือห้างจะต้องเป็นคนจ่ายเงินสดหรือสินทรัพย์อื่นคืนทุนให้เขาไปนะคะ แต่นะคะ ในกรณีที่หุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งเขาจะลาออกนะคะ สินทรัพย์หรือว่าหนี้สินนั้นน่ะจะต้องมีความถูกต้องนะคะ ถ้าเป็นเคสนี้นะ ถ้าเขาจะลาออกไปนะคะ เราต้องดูด้วยว่าสินทรัพย์หรือหนี้สินนั้นน่ะมันถูกต้องสมบูรณ์หรือยัง ถ้ามันไม่ถูกต้องนะคะ เราก็ต้องมีการปรับปรุงให้มันถูกต้องตามหลักบัญชีเสียก่อนนะคะ ก่อนที่หุ้นส่วนจะลาออกไปนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ พอเวลาเราปรับปรุงเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเกิดผลต่างเกิดขึ้นนะคะ ผลต่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นกำไรหรือขาดทุนจากการปรับปรุงสินทรัพย์หรือหนี้สินนะคะ ซึ่งผลกำไรหรือขาดทุนจากการปรับปรุงสินทรัพย์และหนี้สินนั้นนะคะ จะต้องเอามาแบ่งให้กับหุ้นส่วนทุกคนตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนที่เขาตกลงแบ่งกันนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ซึ่งครูก็เป็นห่วงพวกเราในเรื่องของรายการปรับปรุงมากเลยนะคะว่า รายการปรับปรุงตรงนี้นะคะเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งนักศึกษานักเรียนนะคะสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะในรายวิชาบัญชีเบื้องต้นนะคะที่เราเรียนมาแล้วในระดับปวชหนึ่งนะคะหรือในรายวิชาการบัญชีกิจการซื้อขายสินค้าก็ได้นะคะมันจะมีเรื่องของการปรับปรุงรายการอยู่นะคะอ่ะโอเคค่ะ คราวนี้นะคะพอพอเราเอ่อพอมีคนจะลาออกเนาะถ้าเราตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเออสินทรัพย์กับหนี้สินไม่ถูกต้องนะนักศึกษาต้องปรับปรุงให้ถูกต้องก่อนเนาะพอปรับปรุงเสร็จแล้วนะคะไปแบ่งผลกำไรหรือขาดทุนจากการปรับปรุงตรงนั้นให้กับหุ้นส่วนทุกคนนะคะตามอัตราส่วนแบ่งนะคะเสร็จแล้วนะคะคราวนี้นะคะเราก็ค่อยค่อยไปบัญทึกบัญชีให้กับหุ้นส่วนที่เขาจะลาออกไปนะคะ โอเคนะซึ่งการจ่ายเงินสดหรือสินทรัพย์อื่นให้แก่ผู้ลาออกนี้นะคะเราจะแบ่งออกเป็นสามกรณีนะคะ แบ่งออกเป็นสามกรณีนะคะกรณีที่หนึ่งนะคะการจ่ายคืนทุนให้แก่หุ้นส่วนผู้ลาออกด้วยจำนวนที่เท่ากับสิทธิส่วนได้เสียหรือวงเล็บส่วนได้ทุน อันนี้ก็คือว่าสมมุติว่าคนที่เขาจะลาออกนะคะเขามีทุนอยู่ ห้าหมื่น นะคะและห้างก็จ่ายเงินคืนให้กับเขาเท่ากับ ห้าหมื่น เหมือนกันนะคะโอเคนะคะเคสนี้ก็จะไม่มีอะไร อะไรมากมายนะคะเราก็เพียงแค่บันทึกการโอนปิดทุนของเขานะคะโอนปิดทุนก็คือว่าทุนเนี่ยปกติมันเพิ่มด้านเครดิตใช่ไหมคะพอเวลาเขาลาออกไปเนาะเราต้องการทำให้ทุนเขาหายไปแล้วก็โอนปิดทุนโดยไปปิดไว้ด้านเดบิตนะคะเสร็จแล้วห้างเอาอะไรจ่ายคืนเขานะถ้าจ่ายเป็นเงินสดเราก็เครดิตเงินสดออกไปหรือถ้าเราเอาสินทรัพย์อื่นไปจ่ายให้เขาเราก็เครดิตสินทรัพย์อื่นนั้นออกไปนะคะอ่ะเดี๋ยวครูบันทึกบัญชีให้ดูนะอันนี้อ่ะเดบิตนะคะข้อนี้หนูก็เดบิตทุนคนที่ออกนะคะ ทุนคนลาออก อ่านตัวหนังสือครูออกไหมนะคะเขียนในนี้ลำบากมากเลยนะคะ เดบิตทุนคนลาออกนะคะเครดิตเงินสดถ้าห้างจ่ายเงินสดคืนให้แต่ว่าเคสนี้นะคะที่ครูบันทึกแบบนี้ก็คือว่า รายการสินทรัพย์และหนี้สินของห้างนะมันถูกต้องแล้วนะคะเครดิตเงินสดหรือถ้าห้างจ่ายสินทรัพย์อื่นๆคืนให้นะคะนักเรียนก็เครดิตสินทรัพย์ออกไประบุชื่อนะคะว่าสินทรัพย์ที่เราคืนให้เขานั้นเป็นอะไรนะคะเช่นอาจจะเป็นรถยนต์อย่างเงี้ยหนูก็เครดิตรถยนต์ออกนะคะอาคารเหรอหนูก็เครดิตอาคารออกแต่ว่าถ้าเป็นรถยนต์อาคารถ้าถ้าเราห้างน่ะจ่ายสินทรัพย์ที่ จ่ายสินทรัพย์อื่นให้นะคะห้างจะต้องปิดบัญชีค่าเสื่อมราคาสะสมไปด้วยนะถ้ามีนะคะหนูต้องปิดออกไปด้วยเนาะ โอเคนะคะต่อไปนะคะ วิธีที่สองนะคะ การจ่ายคืนทุนให้แก่หุ้นส่วนผู้ลาออกด้วยจำนวนที่สูงกว่าสิทธิส่วนได้เสียหรือส่วนในทุนนะคะ เอ่อ เคสนี้นะ ผู้ลาออกจะได้เงิน สูงกว่าสิทธิส่วนได้เสียนะคะ เช่น เขามีทุนอยู่ สมมุติว่าเขามีทุนอยู่ ห้าหมื่น เนาะ แต่ห้างจ่ายเงินคืนให้เขาไปหรือว่าจ่ายสินทรัพย์อื่นให้เขารวมเป็น หกหมื่น อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ห้างยอมจ่ายเงินให้เขามากกว่าทุนที่เขามีนะคะ เคสนี้ก็จะเป็นกรณีที่ ห้างมีกำไรสุทธิสูงมากเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างหุ้นส่วนเขาลาออกนะคะ เรามีการปรับปรุงรายการบัญชีให้ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ผู้เป็นหุ้นส่วนที่เขาจะลาออกนะคะ เขาเรียกร้องให้ห้างหุ้นส่วนเราเนี่ยจ่ายเงินคืนทุนให้เป็นจำนวนที่สูงกว่ายอดในบัญชีทุนนะคะ ก็ได้นะ ซึ่งไอ้ส่วนที่มันเกินนะคะ อย่างตรงนี้เนาะ มันเกินมา หนึ่งหมื่น ใช่ไหมคะ ส่วนที่เกินมานี้นะคะ มันอาจจะเป็นค่าความนิยมหรือโบนัสที่เราคิดให้แก่ผู้ลาออกก็ได้นะคะ แต่อันนี้หนูต้องไปดูอีกทีนึงนะว่าไอ้ส่วนที่มันเกินมาหมื่นหนึ่งตรงนี้นะคะ มันจะเป็นค่าความนิยมหรือเป็นโบนัสที่เราจะคิดให้กับผู้ลาออกนะคะ เรามาดูถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่มันมีค่าความนิยมนะคะ อาจ อาจจะเนื่องมาจากนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ผู้เป็นหุ้นส่วนไม่ต้องการลดบัญชีทุนของตนลงนะคะ ก็คือผู้เป็นหุ้นส่วนทุนอื่นๆน่ะไม่อยากจะลดบัญชีทุนของเราลงนะคะ ก็คือพูดง่ายๆนะ ตรงนี้เขาได้เงินเกินไปหมื่นหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วผู้เป็นหุ้นส่วนเขาไม่อยาก ไม่ต้องการที่ว่าไอ้ไอ้ส่วนที่มันเกินไปหมื่นหนึ่งเนี้ยมาลดทุนของเขาลงนะนะคะ ก็ก็เลยให้เป็นแบบว่าเอองั้นก็บันทึกค่าความนิยมเข้าไว้ในห้างแล้วกันนะคะอ่ะ แล้วก็วิธีที่สองเอ้ยข้อสองนะคะ ห้างหุ้นส่วนกำหนดไว้ในสัญญาว่าให้ใช้วิธีนี้ถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนลาออกอ่ะนี้มันก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงในสัญญาแล้วแหละนะคะ ข้อนี้นะเขาบอกว่าอาจจะบอกว่าเออถ้าหุ้นส่วนคนไหนจะลาออกนะคะ ก็ให้บันทึก ค่าความนิยมไว้ในห้างอะไรแบบนี้นะคะ ข้อที่สามนะคะ ผู้เป็นหุ้นส่วนตกลงกันว่าควรมีการบันทึกเป็นค่าความนิยมนะคะ อ่ะเคสนี้เขาก็ตกลงกันแล้วอ่ะควรบันทึกค่าความนิยมนะ ก็ทำตามที่ตกลงกันไว้นะคะ ซึ่งการบันทึกค่าความนิยมนะคะ เราจะบันทึกได้สองกรณีนะคะ กรณีที่หนึ่งค่ะ การบันทึกบัญชีการตั้งค่าความนิยมทั้งจำนวนนะคะการตั้งค่าความนิยมทั้งจำนวนก็คือว่าเมื่อกี้นี่มันต่างอยู่เท่าไหร่นะคะ เมื่อกี้มันต่างอยู่หมื่นหนึ่งใช่ไหม เวลาไอ้คนที่มันจะลาออกไปนะที่จริงเขาจะได้ไปแค่คนเดียวหมื่นหนึ่งนะคะ แต่ไม่ค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าต้องบันทึกบัญชีค่าความนิยมทั้งทั้งจำนวน คำว่าทั้งจำนวนในที่นี้ก็คือว่าทั้งคนอยู่และคนไปก็ต้องได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นจากค่าความนิยมที่คนที่มันเกิดขึ้นหมื่นหนึ่งตรงนี้นะพอเขาบอกว่าให้บันทึกทั้งจำนวนนะคะนักเรียนก็ต้องไปคำนวณนะคะว่าค่าความนิยมทั้งจำนวนมันจะเป็นเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องไปแบ่งให้กับผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนด้วยนะคะทั้งคนอยู่และคนจะไปนะคะวิธีที่สองนะคะเป็นการบันทึกบัญชีค่าความนิยมนะคะเฉพาะส่วนที่ให้หุ้นส่วนที่ลาออกเท่านั้นอ่ะถ้าเป็นข้อสองตรงนี้นะคะก็คือเมื่อกี้นี้ครูบอกว่ามันมีผลต่างเกิดขึ้น หมื่น ใช่ไหมคะซึ่ง หมื่น นั้นนะเขาตกลงบอกว่าเออให้บันทึกในค่าความนิยมนะซึ่งเขาก็จะบันทึกแค่แค่คนเดียวที่จะได้นะคะก็คือคนที่จะลาออกนะคะอ่ะโอเคอันนี้คือจะเป็นวิธีการบันทึกบัญชีนะคะอ่ะเช่นเช่น มีตัวอย่างไหมเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยวครูขอบันทึกบัญชีเกี่ยวกับค่าความนิยมให้พวกเราดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะบันทึกบัญชีค่าความนิยมนะคะเราก็จะเดบิตนะคะ ค่าความนิยมมันเป็นสินทรัพย์นะคะ เดบิตค่าความนิยมนะคะโอ้ยอ่านตัวหนังสือครูออกไหมเนาะ เดบิตค่าความนิยมเครดิตทุนค่ะ ทุนใครล่ะทุนใครก็ได้ค่ะที่เขาจะได้ค่าความนิยมนะคะ จุดจุดจุดนะถ้าถ้าเขาบอกว่าบันทึกค่าความนิยมทั้งจำนวนตรงนี้นะคะยอดเงินที่เราจะใส่ก็เป็นยอดทั้งจำนวนที่เราคำนวณได้นะคะแล้วก็เครดิตทุนผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนเลยที่เขาจะได้นะคะ ทุนกทุนขอทุนคอก็ว่าไปนะมีกี่คนก็ต้องแบ่งเหมือนกันนะคะแบ่งยังไงก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเขาแบ่งยังไงกันนะคะเรื่องของอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนนะคะ อ่ะส่วนอีกอันนึงนะคะก็บันทึกเฉพาะคนที่จะได้นะคะก็เดบิตค่าความนิยมแล้วก็เครดิตทุนคนคนเดียวที่เขาจะได้นะคะอ่ะนี่คือการบันทึกบัญชีนะคะ คราวนี้ไปดูเรื่องของการบันทึกโบนัสนะคะไอ้ผลต่างที่เกิดขึ้นตรงนี้เนาะครูบอกแล้วนะว่ามันอาจจะเป็นได้ทั้งค่าความนิยมหรือเป็นโบนัสก็ได้นะคะซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเขาตกลงกันว่าจะให้เป็นอะไรนะคะ การบันทึกโบนัสให้ผู้เป็นหุ้นส่วนที่ลาออกนะคะอาจจะเนื่องมาจากนะคะข้อที่หนึ่งต้องการให้โบนัสแก่หุ้นส่วนที่ลาออกโบนัสเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นเงินพิเศษนะคะให้ไหนๆก็เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามาตั้งนานแล้วนะคะก็ให้เงินอะไรตอบแทนพิเศษเข้าไปหน่อยให้เป็นโบนัสที่เขาจะออกละกันนะคะ หรือข้อที่สองนะคะต้องการให้หุ้นส่วนที่ลาออกนั้นออกจากห้างหุ้นส่วนโดยเร็วค่ะโอ้โหหรือว่าเขาอาจจะไปสร้างความปั่นป่วนให้กับห้างหุ้นส่วนนั้นเป็นอย่างมากเลยนะคะเออออกออกไปได้ก็ดีนะคะเอารีบจ่ายเงินให้มันไปอะไรแบบนี้นะคะขออภัยพูดไม่เพราะนะคะอ่ะอันนี้คือถ้าพูดง่ายๆก็จ้างออกนะคะให้เป็นโบนัสให้เขาออกไปโดยเร็วนะคะ เอ่อคราวนี้นะคะการที่เราเอาเงินให้เขาไปเยอะๆนะคะอย่างเช่นเขามีทุนอยู่ ห้าหมื่น แต่เราจ่ายเงินให้เขาไป หกหมื่น แบบนี้นะคะมันเกิดผลต่างเกิดขึ้นหมื่นหนึ่งใช่ไหมคะซึ่งหมื่นหนึ่งนี้เนาะเราก็จะถือว่าเป็นโบนัสที่คิดให้กับผู้ลาออกนะคะซึ่งการบันทึกบัญชีนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะเคสนี้คือมันเกินใช่ไหมมันเกินหนึ่งหมื่นใช่ไหมคะเขาบอกว่าหุ้นส่วนที่เหลือนะคะจะต้องโอนบัญชีทุนนะให้หุ้นส่วนผู้ลาออกนะคะเป็นโบนัสตามอัตราส่วนแบ่งกำไรขาดทุนนะคะถ้าเป็นเคสโบนัสนะคะเราก็จะบันทึกแบบนี้นะคะ เดบิตนะคะ ทุน คนที่ลาออก อ๋อไม่ใช่สิ เอาใหม่ต้องต้องเดบิตทุนคนที่เหลือ นะคะทุนคนที่เหลือจะบอกว่ายังไงถึงจะเข้าใจ เพราะว่าคนคนที่เหลืออยู่จะเป็นคนโอนให้อะค่ะ โบนัสเนี้ยคนที่เหลืออยู่จะเป็นคนให้ เขียนว่าอะไรคนที่เหลือหรอ คนที่อยู่ นะอ่ะถ้าถ้ามีสองคนก็ต้องก็ต้องเดบิตทั้งสองคนนะคะเพราะว่าต้องร่วมกันค่ะอยากให้เขาออกโดยเร็วนะคะหรือว่าอยากจะให้โบนัสเขานี่ก็ต้องลดทุนเราลงแหละ นะคะ ทุนคนที่เหลือคนที่ หนึ่งคนที่สองอ่ะสมมุติว่ามีสามคนเนาะห้างเรามีสามคนนะคะแล้วก็อีกคนนึงขอลาออกนะคะแล้วก็จะเครดิตนะคะทุนคนที่ออกนะคะ อันนี้คือแค่บันทึกตอนที่ได้รับค่าความนิยมแล้วก็ได้รับโบนัสนะคะส่วน step การออกมันจะบันทึกอีกแบบหนึ่งนะคะ step ของการออก นะคะก็ ก็จะเป็นเอ่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้บันทึก step การออกให้นะแล้วก็จะเดบิตทุนคนที่ออกอะค่ะ นะคะแล้วก็เครดิตเงินสด หรือสินทรัพย์อื่นแล้วแต่ว่าห้างเราจ่ายอะไรให้เขานะคะ อ่ะอันนี้คือแต่ว่าแต่ว่าจำนวนเงิน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตรงนี้นะคะที่คนที่ออกไปจะได้รับนี้นะคะมันก็จะเอามาจากหนึ่งก็คือทุนเดิมของเขามีนะที่เขามีนะคะก็คือ ห้าหมื่น นะคะไปบวกกับค่าความนิยมที่เขาได้รับหรือไปบวกกับโบนัสที่เขาได้รับนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนทุนที่เขาออกตรงนี้นะคะมันก็จะเพิ่มขึ้นจากการที่เรามีการคิดค่าความนิยมหรือโบนัสให้เขา นะคะอ่ะ โอเคนะคะจบแล้ว มีตัวอย่างไหมเอ่ยนะคะกับเคสที่สามนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการจ่ายเงินคืนต่ำกว่านะอันนี้นะการจ่ายคืนทุนให้แก่หุ้นส่วนผู้ลาออกนะคะด้วยจำนวนที่ต่ำกว่าสิทธิส่วนได้เสียหรือส่วนในทุนอ่ะเคสนี้ก็จะเป็นประมาณแบบว่า เขามีทุนอยู่ห้าหมื่นใช่ไหมคะ สมมุตินะสมมุติอีกแล้ว สมมุติว่าเขามีทุนอยู่ห้าหมื่นนะคะเสร็จแล้วคราวนี้ห้างจ่ายเงินคืนให้เขาแค่สี่หมื่นอย่างเงี้ยค่ะ ห้างจ่ายเงินคืนให้เขาแค่สี่หมื่นหรือสามหมื่นน่ะเคสนี้ก็คือว่าเขาจะได้เงินน่ะ น้อยกว่าทุนที่เขามีนะคะอ่ะถ้าเป็นเคสนี้นะคะอาจจะเนื่องมาจากนะคะหนึ่งผู้เป็นหุ้นส่วนต้องการลาออกจากห้างหุ้นส่วนโดยเร็วอ่ะคราวนี้จะเป็นขึ้นที่ตัวเขาคนเดียวแล้วนะคะบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วฉันอยู่ร่วมกับห้างหุ้นส่วนนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะคะฉันต้องการที่อยากอยากจะออกอยากจะออกไปพ้นพ้นหน้าคนที่เหลืออยู่จังเลยอะไรแบบนี้นะคะคืออยากจะออกไปโดยเร็วนะคะก็เลยยอมนะยอมที่จะได้เงินน้อยกว่าส่วนในทุนที่ตัวเองมีนะคะแล้วก็อีกเคสหนึ่งนะคะก็จะเป็นเคสที่ราคาตลาดของสินทรัพย์นะคะต่ำกว่าราคาตามบัญชี อ่ะคำว่าราคาตลาดกับราคาตามบัญชีอันนี้นักนักเรียนเข้าใจเนาะคำว่าราคาตามบัญชีนะคะ ก็คือว่าอ่ารถ เอ่ออะไรดีอะรถยนต์นะคะ สมมุติว่าหนูซื้อมาได้ประมาณ เอ่อซื้อมาห้าแสนนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้ แต่ละปีอ่ะหนูต้องบันทึกค่าเสื่อมราคานะคะ ปีละแสนปีละแสนนะคะ สมมุติว่าหนูใช้งานมาได้แล้วสามปีนะคะทำให้รถยนต์ของเราอ่ะมีราคาตามบัญชีเหลืออยู่ สองแสน บาทอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเอารถยนต์คันนั้นอ่ะซึ่งพอปีที่สามมาเนี่ยนะคะ ราคาตามบัญชีเรามันเหลือเหลืออยู่ สองแสน ใช่ไหม แต่ถ้าเราเอาไปขายในท้องตลาดเนี่ยมันจะขายได้อยู่แสนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาเรียกว่าราคาตลาดของสินทรัพย์ต่ำกว่าราคาตามบัญชีนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถบันทึกบัญชีได้สองวิธีนะคะ วิธีนี้นะ การจ่ายคืนทุนให้ต่ำกว่าสิทธิส่วนได้เสียหรือส่วนได้ทุนนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือจะต้องเป็นการไปลดค่าความนิยมลงนะคะ แต่ถ้าเราจะไปลดค่าความนิยมตรงนี้ลงได้นะคะ บัญชีค่าความนิยมในนี้มันจะต้องมีอยู่ในห้างก่อนแล้วนะคะ เนี่ยพูดง่ายๆว่าในห้างจะต้องมีชื่อบัญชีค่าความนิยมอยู่ในห้างนะ ถึงจะไปลดบัญชีค่าความนิยมตรงนี้ลงได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นวิธีคิดโบนัสค่ะ แต่ถ้าเป็นเคสเนี้ยคนที่ออกจะเป็นคนที่คิดโบนัสให้กับคนที่อยู่นะคะ โอเคนะ อ่ะหมดแล้วนะคะ ก็มันก็มีเพียงแค่นี้นะคะเรื่องของผู้การลาออกของผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะ แล้วก็เวลาที่เหลืออยู่นะคะ ครูก็จะให้พวกหนูนะคะ ได้ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่เก้าดูนะคะ โอเค วันนี้เราก็เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย